อ่ะ เดี๋ยวให้ตัวแม่เปิด
เปิดตีค่ะ
ถามเลยกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเราอะไรยังไงบ้างมองกลางลูก
<laughs> กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหนูเล่าให้หน่อย
อ๋อ ค่ะเรื่องราววันนั้นหนูก็ได้ไปเที่ยวสงกรานต์กับรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนๆค่ะแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือหนูกำลังจะเดินไปที่โต๊ะของเพื่อนอีกโต๊ะหนึ่งแล้วระหว่างเดินไปคนมันแน่นมากมันไม่สามารถเดินได้เลยค่ะมันแบบมันแออัดมากหนูแล้วหนูบังเอิญไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่งอยู่โต๊ะตรงแบบริมทางเดินหนูก็เลยขอเขาอยู่โต๊ะด้วยแป๊บหนึ่งเพราะว่าหนูเดินไม่ได้จริงๆหนูก็เลยขออยู่ด้วยแต่หนูก็ไปกับเพื่อนด้วยค่ะ
อืม อ่า
แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะแล้วอยู่แป๊บเดียวเองแล้วก็ออกมาค่ะ
คือขออยู่คือไม่ได้อยู่ถาวรเพื่อจะเล่นน้ำด้วยใช่ไหมครับขอแค่แบบยืนรอแป๊บหนึ่งเพื่อให้คนมัน
ไม่ได้เป็นการแชร์โต๊ะ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นการแชร์โต๊ะอย่างที่เขาฝ่ายเขาบอกใช่ไหม
อีกฝั่งหนึ่งบอกมา
ก็อยู่แป๊บเดียวค่ะ
อืมแล้วในขณะที่
อืมมีสนทนากันนานไหมคะตอนระหว่างการที่อยู่โต๊ะอะค่ะ
มีพูดคุยอะไรกันบ้างไหมทักทายกันไหม
ก็ ทักทายกันปกติค่ะไม่ได้คุยอะไรกันมากค่ะ
อืม เออ
แล้วก่อนหน้านี้หนูรู้จักไหมว่าเขาเป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ
แต่ว่าเหมือนรู้ไหมว่าเขาคือคนนั้น
รู้ไหมว่าออกัสเป็นเพื่อนกับ
เออ
กันสมัย
อ่า
อ๋อ ก็เคยรู้มาบ้างค่ะแต่ไม่ได้รู้
อ่า
detail
ไม่ได้รู้ detail ว่าเขาเป็นอะไรยังไงมาก่อน
อืม
แล้วหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีอีกฝ่ายถึงได้โพสต์ออกมาประมาณ
เออเป็นเรื่อง เออ
เอาเรื่อง3 ปีกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเจอเหตุการณ์อันนี้
อย่างหนึ่ง
อ๋อ คือหนู
ตัวพี่กันเอง
ก็ไม่แน่ใจค่ะเพราะหนูก็เล่าเหตุการณ์แบบที่หนูเล่าให้พี่ๆฟังหนูก็เล่าให้เขาฟังแบบนั้นไปค่ะแล้วหนูก็ได้เห็นข่าวที่เขาโพสต์ลงมาพร้อมทุกๆคนเลยค่ะ
อ่า อืม
อ๋อแสดงว่ามันรู้อีกตอนเช้า
หนูก็ ใช่หนูไม่ได้รู้มาก่อนค่ะ
ตกใจไหม ที่เห็นพี่กัน
แล้วพอมันเกิดการโพสต์อย่างนั้นมาเราได้โทรไปคุยกับเขาไหมหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ่า
อืหนูก็ได้อัปเดตข่าวกับเขาอยู่บ้างค่ะแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรมากค่ะ
แล้วหนูได้ถามไหมว่าสิ่งที่ มันเกิดอะไรกับพี่เราเมื่อ3 ปีแล้ว กับเรื่องอันเนี้ยเพราะว่าเขาพูดเหมือนประมาณว่า ในเหตุการณ์นั้นนะมันมีการเหมือนไปคุยหรือสนทนาการอะไรอย่างเงี้ยมันเขาก็เลยทำให้อีกฝ่ายเขาดูแบบคนนี้ยังเหมือนเดิมอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
หรือมีเออ
อืม
อ๋อ
มันมีทำนองแบบนั้นไหมสำหรับตัวหนู
หนู ก็ไม่แน่ใจค่ะเห็นเขาก็บอกว่าเพราะว่าเขาออกจากค่ายเก่าของเขาแล้วแล้วตอนนี้เขาเป็นอิสระด้วยแล้วหนูก็ไม่แน่ใจว่าใช่เพราะหนูหรือเปล่า ค่ะ
เราตกใจไหมที่มันเป็นอยู่ๆมันเป็นข่าวค่อนข้างใหญ่เลย
จะ เออเป็นข่าวใหญ่ว่า
ก็ตกใจนิดหน่อยค่ะก็เลยได้มีการถามพี่เขาบ้าง
อืม
อ่า
แล้วพี่เขาให้คำตอบมาอย่าง
แล้วพี่เขาว่าไงพี่เขาตอบ
พี่เขาตอบมาว่าอะไร
พี่เขาตอบมาว่าตอนที่หนูไปถามว่าเกิดพอเกิดเป็นข่าวขึ้นมา
ที่เราคุยเพราะว่าเรื่องมันดูใหญ่โตบานปลาย
อ๋อพี่เขาก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เขาลงไปค่ะที่เรื่องเมื่อ3-4
อ่า
ปีที่แล้วให้หนูฟังค่ะ
อืม
อืม
ค่ะหนูก็ได้
แล้วมันโยงมายังเรื่องของหนูได้ยังไงอันนี้คืองงไหมฮะ
อ๋อ คือแฟนคลับน่าจะคิดว่าเป็นจุดเกิดเหตุที่หนูไปร่วมโต๊ะพี่เขาแต่จริงๆมัน
อ๋อ
อ่า
ไม่ได้มีอะไรนะคะ
เอฟเฟกต์กับข่าวครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้น
อ๋อ อืม
กับเราเป็นยังไง
มันส่งผลอะไร
เราเป็น
บ้าง
กับเราบ้าง
ไงบ้าง
ก็
หมายถึงมาสุดหมายถึงส่งผลกับเรายัง
ส่ง
อืม
ไงบ้าง
ผลอะไรกับเราบ้าง
เพราะทุกคนอยากรู้ว่า
สภาพจิตใจหนูหรือเปล่าหรือว่างานหรืออะไรป่ะ
ใจเรา ว่าเออหนูโดนกระทบอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยจากข่าวครั้งเนี้ย
อ๋อ ค่ะจากที่หนูอ่านคอมเมนต์หนูก็รู้สึกว่าบางเรื่องมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงหนูก็เลยไม่ได้อะไรมากค่ะ
อา
อืม
อ่า
เราคุยล่าสุดกับตัวพี่กันเองเป็นยังไงบ้างครับล่าสุดพี่เขาบอกว่ายังไงคือจะหยุดหรือยังเพราะว่ามันมีตอนที่เขาได้ออกมาพูดแล้วพอเขาออกมาพูดเสร็จปุ๊บพี่กันก็ได้โพสต์ว่าวงการมายา
อืม
แล้วก็ชี้แจงกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นว่าเหมือนคือมันสวนทางกันอะไรอย่างเงี้ยตัวหนูได้คุยยังไงบ้างว่า
อ๋อ
เขาพี่เขาอยากจะหยุดตรงนี้ไหมหรือว่าขอโทษจบไหมเพราะว่าพี่เขาไปก่อนนั้นเนี่ยพี่เขาเขียนว่าถ้าเกิดคนนั้นออกมาขอโทษก็คือจะจบ
อ๋อเรื่องนี้หนูก็ไม่ได้ไม่รู้อะค่ะหนูรู้แค่นี้ใช่
อืม ในส่วนตัวของเรา
อา
เราอยากจะชี้แจงอะไรคนที่แบบว่ายังเข้าใจผิดในตัวเราอยู่หรือว่ายังแบบเสพข่าวไม่
เออว่าคิดว่าเราเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ อืม
อ๋อหนูก็อยากจะบอกว่าหนูก็บริสุทธิ์ใจจริงๆเพราะว่าหนูก็ไม่ได้คิดอะไรหนูก็แค่เห็นว่ามันเดินไปไม่ได้หนูก็เลยขอร่วมจอยแล้วในโต๊ะนั้นหนูมีพี่คนหนึ่งที่หนูรู้จักอยู่แล้วหนูก็
อืม
อา
เลยขอร่วมด้วยอยู่แป๊บหนึ่งค่ะก็หนูก็
อืม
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 อย่างรู้สึกไงหลายคนตัดสินกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เลย
อืม
จากตัวอักษรตรงนี้เราเสียใจไหมทั้งที่ยังไม่ได้ฟังอะไรพูด
ก็มีเสียใจนิดหน่อยค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่เคยอ่านคอมเมนต์แย่ๆแบบนี้ค่ะก็กระทบนิดหน่อย
อืม
วันนี้สบายใจขึ้นไหมที่เราได้พูดในสิ่งที่แบบว่าเออ
อยากจะ ในมุมของเราบ้าง
อ๋อก็สบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะที่ออกมาเคลียร์ข่าวนี้เพราะว่าคนก็พยายามหาว่าหนูคือใครผู้หญิงคนนั้นคือใครหนูก็อยากจะออกมาพูดว่ามันไม่ได้มีอะไรจริงๆค่ะ
อืม
ในสุดท้ายเรายืนยันว่าเราไม่ได้รู้จักกับผู้ออกแบบเป็นการส่วนตัวไม่ได้มีความแฝงอะไร
อ๋อไม่มีเลยค่ะจบแค่ตรงนั้นค่ะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรกันเลย
โอเค
โอเคจ้าเลิศ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
แค่นี้แหละค่ะลูกถอยหลังนิดหนึ่งลูกถ่ายรูป
อ่ะเดี๋ยว insert ก่อนลูก
โอเคค่ะ
อืม
อาไปเลย